พี่ก็รักหนูตั้งแต่ ปี59
ปีไหนนะปีไหนนะ
อ้ายฮักเจ้าตั้งแต่ก่อนเจ้าฮักอ้ายอีก
7 ปีพูดได้เดือนอะไรแอนอรดี
เอา7 ปีแล้วอีหลีแต่ว่าก็แบบ
7 ปีแล้วเราหักเจ้ามันน่ะนะ
แต่ว่าก็ได้แบบซ่อมเบิง
แอบหัก แอบหักห่างๆเนาะบอลเนาะ
เส้นทางของเพิ่นแมนครับเราก็มีโอกาสได้เจอกัน
ครับผม
บ่อยบ่อยขึ้น พี่ก็เลยบอกว่า วันนี้เราเป็นแฟนกัน ไหม
สิตอบว่าจังไหนเอา
ถ้าฟังบางทีละเอานี
ถ้าเบิ่งจะได้ยิน
่
ดู นี่
โอ้ยนายตาขออันเป็นแฟนเนาะ
เห็นว่าเราสิมาหยัดใส่มือจังสิ
คนบ่เคยเนาะ
บ่มีคุกเข่าคุกเข่าอหย่างจักเม็ด กระสร้างก็แอนออลีเอ้ย คนเฮาขันได้บอกคักปานนี้แล้วหัน คันได้ว่า7 ปีแล้วนี่แอนอรดีไอ้ว่ากัน อรดี ตอบไปดังๆว่า
เพราะว่าพี่เขารักหนู ฮะ
พี่เขารักหนูแล้วหนูรักพี่เขาไหมล่ะ
พี่บอยเนี่ยขอแอนเป็นแฟนแล้วไหมมันเด็กแล้วไออยากนอนมือกันไปเสียไปสอนเสียได้ข้อหมาย
เอ้า
เราขอแอนเป็นแฟนแล้ว
อ๋ออะไรนะคะหนูขออีกทีได้ไหม
เจ้าเป็นแฟนกับข่อยบอ
ตอบเขาเลยไหม
<laughs> เป็นค่ะ